โอเคไหมครับ โอเคเนาะ
เขาไหวครับ
โอเคหนึ่งของ คอนเสิร์ตครับเพิ่งจบไปเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็มันครับเพราะว่า เราก็ซ้อมมาค่อนข้างเต็มที่ไม่ค่อนข้างสิต้องเต็มที่
เออ
เราก็ซ้อมมาเต็มที่ด้วยแหละแล้วแบบพอเราได้มาโชว์จริงๆเงี้ยพอมีพี่ๆแฟนคลับมาดูมันก็เหมือนกับสร้าง energy ให้เราเวลาโชว์ด้วยเราก็มันสนุกไปกับมันครับ
จริงๆตอนนี้มันเวลาเตรียมตัวประมาณ10 วันใช่ไหม
ประมาณ10 กว่าวันครับ
แต่ว่าแต่ละวันก็ไม่ได้ซ้อมเต็มวัน
ก็ครึ่งวันละกันใช้คำว่าครึ่งวันก็ประมาณ8 ถึง 9 ชั่วโมง
จริงๆเวลาซ้อมค่อนข้างน้อยเราแบบช่วงที่ซ้อมมีแบบหวั่นอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ราวๆนี้ มีหวั่นครับหวั่นเพลงเต้นครับเพราะเราก็เป็นคนที่ไม่ได้เต้นเก่งด้วยแล้วแบบเพลงที่เอาไปโชว์มันก็ต้องแบบใช้สรีระค่อนข้างเยอะเราก็เลยเครียดกับเพลงนั้นที่สุดครับ
แต่โชว์ออกมาก็เหมือนแฟนๆก็ feedback ดีเนาะว่าเออดู flow ดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนครับที่ชอบโชว์เพราะเราก็แล้วก็ทีมงานก็ตั้งใจทำโชว์เหมือนกันครับ
อย่างตัวเราเองเราชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ผมชอบเมดเล่เพลงร็อกครับ เพราะว่าเราไม่เคยร้องเพลงแนวนี้ให้พี่ๆแฟนคลับฟังด้วยแล้วแบบพออยู่บนเวทีอย่างเงี้ยมีพี่ๆแฟนคลับคอยส่งเสียงเชียร์แล้วแบบพอไปเข้ากับเพลงร็อกมันก็สนุกครับ
เออแต่อย่างพี่ๆแฟนคลับน่าจะชอบเพลงคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
อันนั้นก็เป็นเพลงที่ผมเครียดมากที่สุดเลยนะครับ
เครียดเรื่อง
เครียดเรื่องเต้นครับแล้วก็หลายภาษาด้วยเวลาร้องและที่สำคัญก็คือมีน้ำโปรยลงมาอีกเราก็ไม่รู้ว่า
เออ
มันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าตอน run through เราเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยน้ำจริงครับแต่พอโชว์จริงมันออกมาดีก็พี่แฟนคลับชอบก็โอเคครับ
ซ้อมเต้นนานไหม
โหเป็นเพลงแรกที่ซ้อมเลยครับเพลงนี้แล้วก็ซ้อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆยันก่อนวันโชว์เลยครับ
ใครสอนซ้อมตอนเป็นเด้ง
เด้งๆเหรอครับ ผมต้องบอกว่าใครสอนครับ <laughs> ก็เป็นพี่ๆ choreograph นั่นแหละครับเขาก็แบบ ให้ใช้เอวเยอะๆอะไรอย่างนี้เราก็ลองทำตามดู
ๆมีเขินไหมมีเขินไหมตอนโชว์
อุ้ย <laughs> อะไรนะครับ
มีเขินไหมตอนโชว์
ก็เขินนะครับมันก็แบบเราก็ต้องเต็มที่ด้วยแล้วแบบเราก็ไม่เคย เด้งแรงขนาดนี้ ครับ ครับ
เดี๋ยวมีพี่ๆแฟนคลับบอกว่าเอ้ย เราโป๊ไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โป๊ไปหรือเปล่าเหรอครับ
บางคนห่วงบางคนห่วง
ก็ มันอยู่ในธีมเซ็กซี่อะครับเราก็ต้องมีนิดนึงนิดนึง
บางคนบอกว่าถอดเลยถอดเลย
โอ้ถอดไม่ได้ครับถอดน่าจะโป๊ไป
จริงๆคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้เราคิดไหมว่าเฮ้ยคนจะให้การตอบรับดีขนาดนี้เพราะมันก็เป็นงานเหมือนเป็นงานแรกของเราเนาะ
ใช่ครับก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าแบบพี่ๆแฟนคลับเขาจะ ตอบรับกระแสและคอนเสิร์ตดีขนาดนี้ครับอย่าง ตอนขายบัตรอย่างเงี้ยก็1นาที40วิโดยประมาณก็ขายหมดแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับอีกครั้งครับที่ให้การสนับสนุนกันขนาดนี้ครับผม
นี่หลังจบคอนได้นอนเต็มอิ่มสักวันบ้างหรือยัง
โอ้ยังไม่ได้หยุดเลยครับ ใช่ครับก็ทำงานมาเรื่อยๆทุกวันครับ
แผนงานหลังจากนี้ก็คือแน่นๆเลยเนาะ
ก็แน่นแต่ก็อาจจะมีเวลาพักบ้างครับเพราะว่าเราก็ต้องทนุถนอมร่างกายตัวเองนิดนึง
อย่างแผนปีใหม่อะไรเงี้ยคือยังมีงานอยู่ตลอด
ปีใหม่มีงานไหมครับพี่ มีครับมี ก็มีเรื่อยๆครับ
ยาวไปถึงปีหน้าเลยใช่ไหม
อาจจะอย่างนั้นครับ
อืมอ่ะถามนิดนึง ได้ฟังเพลง My Sunflower แล้วยัง
อ๋อที่พี่แอมแต่งใช่ไหมครับใช่ใช่
ใช่พี่แอมกับพี่เอก
ใช่ได้ฟังบ้าง ฟังแบบที่แฟนคลับเขาตัดมาครับพี่
อ่า
เพราะเราก็ยังไม่ได้มีเวลาฟังเพลงเต็มขนาดนั้นแต่เราก็เห็นแท็กนะว่า แท็กเพลงนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งด้วย
กลายเป็นเพลงประจำด้อมของเรา
ใช่ใช่ใช่ก็น่ารักดีครับเปรียบแบบเป็นทานตะวันกับดวงอาทิตย์ ครับ
ฟังครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นเพลงแบบสไตล์ที่พี่แอมแต่งอยู่แล้วครับแบบเป็นเพลงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้ฟังแล้วเสียงที่ร้องก็เป็นเสียงพี่แอมใช่ไหมครับเสียงพี่แอมก็ดีมากด้วยครับ
เรามีโอกาสได้คุยกับพี่มิวแล้วอย่างเรื่องเพลงนี้
โอ้ยังไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าที่เจอเมื่อวานเราก็ วุ่นๆด้วยเพราะว่าเราไปงานแฟนมีตของทางหนังหน้าโรงมาเราก็เจอกันในห้องแต่งตัวปุ๊บเราก็ไปถึงเพราะเราไปวิ่งวิ่งงานอีกงานหนึ่งมาก่อนด้วยถึงปุ๊บเราก็รีบแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ขึ้นเวทีเลย ก็เลยไม่ค่อยได้คุย นอกเรื่องกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็คุยเรื่องที่จะโชว์บนเวทีนั่นแหละครับ
แต่พี่เขาก็บอกนะว่าถ้าเพลงนี้เอาไปร้องที่ไหนก็คือใช้ฟรีได้เลย
ใช่แล้วครับ
ใช่ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์
งั้นเดี๋ยวผมจะไปฝึกร้องนะครับ <laughs>
บอก
แล้วอย่างเงี้ยเราอยากแบบว่าทำเพลงตอบแทนให้แฟนคลับบ้างไหมอะไรเงี้ย
อ๋อทำเพลงเหรอครับก็ ไม่แน่ครับอาจจะแต่ก็รอให้แบบ คิวงานอะไรพวกนี้มัน เขาเรียกเบาลงกว่านี้นิดนึง ว่าช่วงนี้เราก็วุ่นกับงานค่อนข้างเยอะครับ
เราจะมีโอกาสแบบเข้าไปอัดเสียงแบบเป็นเสียงเราแบบพี่มิวจริงๆไหม
เพลงนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องรอทางพี่เขาว่างก็ทางผมว่างนะครับว่างตรงกัน อาจจะได้มีโอกาสมั้งครับ
ถ้าว่างก็อาจจะได้ยินเสียงเป็นกราฟกับพี่มิวเนาะ
อาจจะครับอาจจะ ก็น่ารักดีนะครับ
ล่าสุดมีโปรเจกต์จากแฟนๆคลับจากอเมริกาด้วย
อืม
ไม่รู้ว่ากราฟเห็นหรือยังที่เป็นโปรเจกต์เหมือนเขาร่วมกับองค์กรใหญ่ๆพวกยูนิเซฟพวกอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนครับ โอ
เหมือนส่งมอ้บอาหารให้กับผู้ด้อยโอกาสในช่วงวันคริสต์มาส
อันนี้ยังไม่เห็นเลยครับเดี๋ยวกลับไปตามดูครับผม
ว่าเขาจะทำช่วงประมาณ 17 ถึง 23 นี้แบบวันคริสต์มาสให้เราใช่
อ๋อแล้วครับ ได้ครับเดี๋ยวรอกลับไปตามดูครับ
อยากจะบอกอะไรพี่ๆเขาพี่
ก็ขอบคุณครับเพราะว่า อย่างเนื่องในวันเกิดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นแบบพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนที่แบบไปทำบุญหรือแล้วก็อะไรพวกนี้แบบใช้ชื่อว่ากลัฟคณาวุฒิแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับที่ เขาเรียกอะไรทำสิ่งดีๆร่วมกันครับ ก็หวังว่า พี่ๆแฟนคลับก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม น่ารักมากๆครับ
ครับสุดท้าย จะปีใหม่แล้วมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆหรือว่าอยากจะส่งของขวัญอะไรให้แฟนๆบ้าง
ครับก็ ปีใหม่นี้นะครับก็อวยพรละกันขอให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนมีความสุขมากนะครับแล้วก็คิดอะไรสมปรารถนาทุกเรื่องครับผมอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปปีหน้าครับทิ้งไว้ปีนี้แล้วก็ไปเจอกันปีหน้าครับผมมีความสุขมากรักษาสุขภาพด้วยครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ทำล่วงแล้วนะ จ้า